เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับ นี่ผมเอามาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกสีเลือกใช้ครับ รถสวยสภาพดีเลยนะครับ กับราคาเพียง สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง Toyota Altis ปี สองพันเก้า ครับ เครื่องเกียร์ดี สียังโอเคครับ ยังสวย มีริ้วรอยบ้างบางจุดเท่านั้นนะครับ ภายในเบาะผ้าเดิม ฟูๆ ไม่ขาด เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ เกียร์เข้านิ่มเข้าชิด เข้าครบทุกเกียร์ ห้องเครื่องยังสวย คันหน้าบางๆเลยครับ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก ช่วงล่างก็ยังดี ใช้น้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับ ภาษียาวๆครับ หกเก้า ครับ เล่มเอกสารครบนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนี้เล่มครบเลยครับ คุ้มๆ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ธัญญะปทุมนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ